บรรยากาศเดือน กันยานะเดือนเก้า หกเจ็ด นะครับเส้น อำเภอปากช่อง ตอนนี้ว่าตาม จี พี เอส ไปนะครับสวยอากาศดี ตอนนี้ก็แบบว่าทางเหนือ น้ำเริ่มลงแล้วเชียงราย วันที่อากาศสวยๆแถวปากช่องนี่ พี่น้องทาง เชียงแสนเนี่ยจังหวัดเชียงรายนี่จมน้ำจมน้ำถึงวันนี้เมื่อเช้า ดู คุณสรยุทธ์ก็ อีสานใต้ อุตลุดกระบี่ภูเก็ต ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ประมาณนั้นประมาณนั้น โอ้โหสุดยอดนะครับท่วมกันอุตลุดแล้ว ซ้ำซากกันนะครับประเทศเรา น้ำท่วมซ้ำซาก บรรยากาศสุดยอดนะครับ เขาอะครับปากช่อง เมื่อสักครู่ไปเขตเขาใหญ่มานะฮะ จากเส้นนี้น่าจะไปบรรจบเส้นวังม่วงอะไรแต่ไม่ถึงอำเภอวังม่วง น่าจะเป็นเขตอำเภออื่นนะฮะ